สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนวันนี้พี่ด้าเขามีเพื่อนเล่นนะคะ นี่เห็นไหมคะ อ่า พี่ด้ามีเพื่อนเล่นเลยวันนี้ บุ๋มบิ๋มค่ะ ลูกแม่บ้าน พอดีเขาปิดเทอมอ่ะน้องปิดเทอม พี่ด้าเขาจำได้นะคะ ทุกคนจริงๆแพนด้าเขาจะกลัวกลัวอ่าคนแปลกหน้าใช่ไหมคะ ขนาดน้องนานๆมาปีละครั้งประมาณนะคะแพนด้าเขาจำได้ค่ะเขาเขาเขาไม่ค่อยกลัวค่ะ แต่เขาก็ไม่อยากให้อุ้มอะค่ะ เมื่อกี้บุ๋มบิ๋มอุ้มแพนด้าแพนด้าร้องอย่าอย่าเลยค่ะ ไม่ให้อุ้ม อ่า เห็นไหม อ่าบุ๋มบิ๋มเล่นกับแพนด้าอยู่นะ อ่าน้องลิศเล่นกับพี่ด้าไหมลูกไป อ่ะนี่ค่ะน้องลิศไปน้องลิศไปเล่นกับพี่ด้วยไปเล่นกับพี่บุ๋มบิ๋มดิไป อ่า ไปไปอ่ะเล่นกับน้องลิศด้วยค่ะบุ๋มบิ๋ม นี่ อันนั้นไม้นั้นไปไหนลูกที่เป็นขนเดี๋ยวนะคะทุกคน แป๊บนึงนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ได้ น้องลิศชอบค่ะเออเล่น เริ่มจะไม่เริ่มจะชินกันแล้วค่ะ เอาเอาไม้นี้มาให้ป้า อันนี้ค่ะเอานี้มาให้ป้าอันนี้หนูเล่นกับน้องเออ ไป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 ตูดปิดไปไหนแล้วคะ น้องลิศน้องลิศมีเพื่อนเล่นแล้ว อ้าว พี่ด้าไม่เล่นกับพี่บุ๋มบิ๋มเหรอลูกแพนด้า เออ เออเมื่อกี้พี่บุ๋มบิ๋มอุ้มเหรอลูกนะนะ ให้อุ้มอีกไหม ให้อุ้มหน่อยนะ ได้ปะ ได้ไหม เมื่อกี้พี่บุ๋มบิ๋มอุ้มทุกคนอุ้ม ย่าไม่ให้อุ้มเหรอเหรอ เออไม่ให้อุ้มแต่แม่อุ้มนางยังไม่ชอบเลยค่ะทุกคนจะบอกแพนด้าเนี่ยอืมขนาดแม่อุ้มแพนด้าแพนด้ายังไม่ค่อยชอบเลยฮะ น้องลิศเล่นน้องลิศเล่นกับพี่บุ๋มบิ๋ม นี่ค่ะ นี่แล้วซันต้าไม่เล่นเหรอเนี่ยซันต้าก็ชอบนะซันต้าก็ติดพี่บุ๋มบิ๋มกันนะคะทุกคนแมวก็ชอบเล่นกับเด็กนะคะทุกคนเนาะ แมวอ่ะโดยมากก็จะชอบเล่นกับเด็ก เดี๋ยวให้บุ๋มบิ๋มอุ้มพี่ด้า อุ้ยไม่ต้องเดี๋ยว เดี๋ยวจะงอนตูดปิด เล่นกับน้องอลิสได้ลูก นี่น้องอลิส อ่ะเดี๋ยว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย ถ่ายซันต้าก่อนเล่นกับซันต้าดิคะ กับซันต้าดิซันต้าเขาก็ชอบ เออนั่นไง ไอพี่มะค่ะพี่มะนอน เออ เออ ซันต้าตัวแสบ ไอ้เจ้าแม็กนัมออกไปข้างนอกนะคะเนี่ยจะไปตามหาอยู่มันหายไปไหนไม่รู้ค่ะ เจ้าแม็กนัมหายอีกแล้วทุกคน
เห็นเวียดนามไป เห็นไปนู่น
อ้าวเหรอลูก
ใช่
อ๋อแม็กนัมออกไปข้างนอกเหรอคะ เห็นหนูเห็นแล้วใช่ไหมคะอ๋อเดี๋ยวก็มาทั้งนั้นเดี๋ยวไปตาม
เห็น
อืมเดี๋ยวมันจะเตลิดมันชอบหนีเที่ยวค่ะ อืม
<laughs>
อืม นี่ชอบเล่นค่ะซานต้านี่ไม่กลัวคนหรอกค่ะทุกคน ไม่กลัวหรอกขนาดบุญบิ่มไม่ค่อยมานะนี่ช่วงปิดเทอมบุ๋มบิ่มเขาก็จะมาอยู่กับแม่เขา แล้วก็จะเข้ามาเล่นกับน้องเด็กๆค่ะเด็กๆจำได้นะคะทุกคนขนาดบุ๋มบิ่มไม่ค่อยได้มาเลยนะลูกเนาะเนาะปีละครั้งเนาะมา อืม มาอยู่กับแม่เลยไหมล่ะ ไม่ต้องอยู่กับยายแล้วบุ๋มบิ่มมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนคะ
นั่นกวด
บ้านอยู่ที่ไหนคะจังหวัดอะไรคะ
นั่นกวด
จังหวัดอะไรนะ
นั่นกวด
โคกกรวด
นั่นกวด
พูดดังๆจังหวัดน่ะจังหวัดอะไร
นั่น โรงเรียนบ้านหนองนกกวด
ไม่ใช่ <laughs> จังหวัดอะไร โคราชใช่ไหมนครราชสีมาใช่ไหม อ่ะ <laughs> ไม่รู้เอ้ยไม่รู้ได้ยังไง
ไม่รู้
<laughs> แล้วนี่เขาเครียดอะไรคะเนี่ยดูสิเนี่ยคนนี้เขาเครียดอะไรเนี่ยดูดินี่นี่คนนี้ดูดิ <laughs> นี่ดูสิคนนี้เนี่ยคนนี้เขาเครียดอะไรเนี่ยไอ้ใจ <laughs> นี่เขาเครียดอะไรคะทุกคนดูสิเนี่ยเขาทำไมถึงเครียดเนี่ย ไม่เครียดหรอกเนี่ยไม่รู้จักเครียดกับใครเขาหรอกค่ะทุกคนขอให้ได้นอนอย่างเดียวนี่ทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูเจ้าก๋วยจั๊บค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังดีกว่าค่ะก๋วยจั๊บค่ะ อยู่ๆอ่ะตอนแรกอ่ะก๋วยจั๊บอยู่ในห้องใช่ไหมคะอยู่ๆก๋วยจั๊บน่าจะตื่นบุ๋มบิ๋มอะค่ะบุ๋มบิ๋มเข้ามาในห้องแล้วก๋วยจั๊บอะวิ่งพรวดออกข้างนอกเลยค่ะทุกคนอ่าแล้วจังหวะที่เจ้าแมกนัมมันก็หายพอดีแม่ก็เลยว่าแมวหายไปสองตัวใช่ไหมคะหายไปช่วงประมาณยี่สิบนาทีเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าตอนเช้าเราให้อาหารน้องอยู่ใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเอ่อแม่ก็กะว่าเออเดี๋ยวจะออกไปตามใช่ไหมก็คือลืมอะค่ะแล้วทีเนี้ยอยู่ๆก๋วยจั๊บทุกคนเชื่อไหมนางวิ่งออกไปข้างนอกแล้วใช่ไหมคะเขาเข้าเขาปีนฝ้าค่ะทุกคน อ่าก๋วยจั๊บอะค่ะปีนฝ้าอ้อมเข้าหลังห้องน้ำค่ะพอดีว่าแม่ แม่บ้านอะเข้าห้องน้ำไปเห็นได้ยินอ่ะลงมาก็ไปเอาลงมา แม่ต้องเอาเอาเก้าอี้ค่ะทุกคนไปปีนอุ้มนางลงมา โอ้มันไปไม่ออกเลยนะออกแบบเหมือนตกใจแล้ววิ่งออกไปพอวิ่งออกไปปุ๊บก็จะวิ่งหาทางเข้าไงคะ อืมว่าจ๊าบไม่อยากออกข้างนอกเลยใช่ไหมลูกจ๊าบจ๊าบเอ้ยเออ <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบไม่ได้อยู่ในห้องกับแม่แล้วลูก ไม่อยากออกเลยค่ะเดี๋ยวนี้เออแบบหาทางเข้าเองเลยนี่ยังตกใจไม่หายเลยนะคะทุกคน เออพ่อนางตั้งแต่นั้นก๋วยจั๊บก็ไม่ได้ออกข้างนอกเลยนะคะเพื่อนๆแต่มีแต่เจ้าแมกนัมนะคะทุกคนที่บอกว่าอ่ายัง เข้าผุบออกอยู่บ้างอ่ะแมกนัมนะคะโอ้ยดูพี่มะอุ้ยอ่ะจะไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆนะคะนี่เจ้าซันต้าก็ยังเล่น หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะพี่ด้าอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องแพนด้าแมวขี้บ่นกับน้องๆด้วยนะคะทุกคนขอบคุณครับอ่ะวันนี้ดูไอ้หล่อไปก่อนแล้วกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับดู <laughs> สวัสดีค่ะ